ນ້ຳຕານໜ້ອຍໜຶ່ງ.
มื้อนี้เอื้อยอูคำโชว์ฝีมือให้เฮากินได้มื้อนี้ ຮັບຮອງເຄັມແນ່ນອນວ່າ <laughs> ແຊບບໍ່ເອື້ອຍອູຄຳ?
ແຊບ. ເພິ່ນຊິໄປວ່າບໍ່ແຊບ ຝີມືຕົວເອງ <laughs> ສ້າງເອົາ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ
ນ້ອງແຝດ
บอม
บอม
บอมยู <laughs> ມື້ນີ້ນ້ອງບອມກັบน้องยูจะพาทุกคนไปตลาด
ໄປຕະຫຼາດ.
ແມ່ນ ໄປຕະຫຼາດໄປຊື້ອັນ
ໄປຊື້ຫຍັງຕ້ອງມາເບິ່ງເອົາ
ເນາະ ຕ້ອງລໍຕິดตามເບິ່ງວ່າເຮົາຈະໄປຊື້ຫຍັງ ແລະໄປຫາໃຜໃນມື້ນີ້ ແລະບໍ່ຮູ້ວ່າ ບໍ່ທັນບອກທຸກຄົນເนาะ ດຽວຕຽມລໍຕິດຕາມກັນເບິ່ງວ່າເຮົາຈະໄປຫາໃຜ ແລະໄປຊື້ຫຍັງຢູ່ຕະຫຼາດເນາະນ້ອງບອມ.
ແມ່ນ.
ແລະຕອນນີ້ນ້ອງບອມກັບນ້ອງຢູກໍຊິໄປຕະຫຼາດກ່ອນ ເພາະວ່າຕໍ່ໄປນີ້ເຮົາກໍຊິອອກເດີນທາງໄປສູ່ຕະຫຼາດລ່ອງຊານ. <laughs> ດຽວເຮົາໄປຕະຫຼາດກັນເລີຍເນາະ ໄປ.
ໄປ.
ຕອນນີ້ນ້ອງບອມກັບນ້ອງຢູກໍຮອດຕະຫຼາດແລ້ວ. ກ້ຽງເນາະຕະຫຼາດມື້ນີ້ເນາະບອມເນາະ. ລົງລົດກ່ອນ. ປິງ ຕົກເຈີໝົດ.
ເຮົາຊິມາຕະຫຼາດເຮັດຫຍັງເນາະ ໄປ.
ໄປ ດຽວນຳນ້ອງບອມໄປເບິ່ງວ່າເຮົາມາຕະຫຼາດເຮັດຫຍັງ.
ບໍ່ມີຕີນໄກ່ເລີຍ. ຂາຍເປັນຖົງ. ເຮົາມາສະເຫຼີຍເລີຍນະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາມາຊື້ຕີນໄກ່. <laughs> ຕີນໄກ່ เราจะไปทำอะไร
ເອົາເສັ້ນເຂົ້າປຽກດູບອມ.
ເອົາເສັ້ນເຂົ້າປຽກແດ່ ເຂົ້າປຽກໂລເທົ່າໃດ?
70,000.
ເອົາເຄິ່ງໜຶ່ງ ເອົາ
ເຄິ່ງຂີດ ເອີ ເຄິ່ງຂີດເດ້. <laughs> ຖົງເທົ່າໃດແມ່ຕູນາ?
5,000.
ຖົງ 5,000 ເອົາລູກຊີ້ນອີກ.
ລູກຊີ້ນປາຫວາ? ລູກຊີ້ນປາ.
ບໍ່ ງົວ.
ລູກຊີ້ນງົວ ງົວ ເອົາຖົງໜຶ່ງເນາະ.
ເອີ.
ມັນບໍ່ດຳ.
ໂອ້ຍ ໄປດຳມີແຕ່ແດງ. ດຳແລ້ວມັນເນົ່າ ແດງອ່ອງຕ່ອງ. ໄປບຶດໜຶ່ງມັນລະລາຍ ລູກ ລຸຍໃຫ້ມັນລະລາຍໄວ້ແຊ່ນ້ຳ. 18 48,000.
เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่ที่เฮือนผู้ที่เราจะเอาอันนี้ไปกินนำกันเลยเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนที่เราจะมากินตำกันเลยเนาะมื้อนี้น้องอยู่ซื้อเครื่องมาอวนแล้วอู้คำกินตำมาเบิ่งทางนี้นี่ <laughs> อันนี้ก็คือฮ้านแม่จันเนาะตอนนี้เรามา <laughs> อันนี้เอ้ยอู้คำ
นอน
แม่จันดิ
แม่สิไปอันแม่ทาเพิ่นมาครับไปเงินพ่อลุง
เออ
ป้าซื้อเลยมาฮัน
กินตำ
คิดฮอดอดีต
ฮอดอดีต
เออ
ต อนน้องบอกกับน้องยูเอ้ยอู้คำไปหาตอนเอ้ยอู้คำเปิดอันคลิปแล้วเอ้ยอู้คำเฮ็ดช่อง
มี
YouTube เนาะเอ้ยอู้คำไปหาน้องบอกกับน้องยูซื้อตีนกับซื้ออันนี้มาตำส่วนน้องยูกิน <laughs> ก็เลยว่ามื้อนี้จะมาส่วนเอ้ยอู้คำ
ไปมันไปมัน ฮะ
กาไฟ
นี่แม่จัน
นี่แม่จัน จะไปสิเดี๋ยวแม่จัน
ในห้างเครื่องที่ไปอ่ะ
มื้อนี้แม่จัน
ไปส่งสการพ่อลุง
แต่งตัวงาม
แต่งตัวงามเป็นพิเศษ
อาบน้ำไปพุ่นมันหนาว
อาบน้ำและแต่งตัวไปเป็นพิเศษแล้ว
ไปบ้านอันเด้อ
บ้านอากาศ
โอ้ไอคือตัวหุยได้อยู่
โอ้ย
โอ้
กินตามคนเฮาก็ตี้จึงไป
ไปดัง อันแม่จันกินตำน้ำเฮาก็นอกจากไปเนาะ
เออเข้ามายังจะไป
อ้าวไปดังไฟไม่อยู่
ดัง
ไฟก็
เก็บมากระถาง
ใส่หม้อกระทะนี่
ป้าซื้อมาไล่ตีนี่เดี๋ยวจะกินหมด
โอ้ยอันเดอสิกินบ่หมดเอออุคำกะหาทำเนาะ <laughs> คันกินนั่นเด้อสิกินบ่หมด
เส้นหมดเอาเส้นนี้เอาเส้นมี่เอ้ยมีเส้นมี่เลย
เอาเส้นอันนี้เอาเส้นอันนี้คือ
อันเส้นนี้มาบ่ต้องบ่ตำหมดเนาะกินบ่หมด
ตำหมดเลยนะอุคำ
ป้า
ยากอีก
ยากอ่ะไป
<laughs>
ยากกันทุกคน
ไป
โหดเออเขาว่าโหด
สวัสดีทุกคน
<laughs> ลืมสบายดีทุกคนคนว่า
วันนี้ลืมสบายดี
ลืมนอน
อยากนอนนะช่วงนี้น่ะ
นอนตื่นนอนตื่นละอันนั้นเด้ อันสมองยังบ่ไปทางเดินยังทางค่ะ
ไม่ได้นอนนะ คุณนี่แล้วกันซื้อนี่
<laughs>
ซื้อดิ
จึงน้อยแม่จันมันนี่ไอ้อูคำปิดงานไปนอนเลย
แน่นอน
แน่
เออ
แน่นอน ดำเอ้ย
ดังไฟว่ะเอออูคำ ดังไฟเอาว่ะ
ดังไฟมาเอ็ดเด้อ
เสียบใส่หม้อกระทะ เกียม ทำ
อันนี้ก็คือหอมเนาะทุกคนอันนี้ก็คือผั
บ่เป็นหอมผักบง
กบง
มัด
2 วันจีบ
มัดใหญ่ใหญ่ใหญ่เทใหญ่ว่ะคุณนะ
หลายๆขนาด ตอนนี้น้องบอมก็ฟักตอน
เอาว่าไปแช่นี่คือว่า
ตีนไก่เนาะไอ้แบบนี้
บ่งาม
งามจ้ะ
เจ้าของห้านเข้าไปอยู่นะเอ้ยนี่จักแท้จังเด้อ ไม่ ตีนนี่ก็งามพูดเนาะทุกคน
ตอนนี้ไอ้อูคำกระตำเครื่องอยู่ <laughs> มื้อนี้อันเอ้ยอูคำจีอันโซฟี่มือเฮอกินได้มื้อนี้
ดูที่มือให้กินเนาะ
ซอกอันนั้นก่อนซอกอันกะปิก่อน
เพราะว่าไปเฮือนน้องแฝดแล้วน้องบอมให้ตำอันฝีมือให้กิน
ปลาแดกแก ตำขี้มือ
ตำขี้มือให้กิน อ่ะบอมมักเล่นคือว่ามีแต่สองหน่วยเนาะ
ว่า อ้าว
สามหน่วยก็ตกว่ะ
โหแหละ
บ่ว่ามันสิตก เอามักเล่นมาสามหน่วยเหลือสองหน่วย <laughs> โอ้ตกกับบ่ฮู้เมื่อบัดนี้ เอายัดใส่หงเสื้อนี่แหละ
แล้วซะ เราจะเอาตีนไก่ไปแช่น้ำก่อนเนาะ
มึงแม่เอ้ยอูคำเอามักเล่นมาสามหน่วยเหลือสองหน่วย
เอาเป็นเด้อ
จักบ่ฮู้ว่ามันตกสิเด้อ <laughs> บ่ฮู้เด้เฮาเอายัดใส่หงเสื้อนี่นะ
ไม่ใกล้กินว่ะ
มันรักกินมันทางบ่
บ่กินไปเครือมักเล่นนี่นะคันบ่ตำแล้วบ่ตำกินก่อน
เนาะมันยังคันกินบ่ได้มันขาว
เนาะจักก็ว่ารู้สึกมันคาวว่ะ คนอื่นก็โอ้ยหน้างามกิน
คันกินไซเฟอร์แซ่บ ไซเฟอร์นะ
เอาบ่ฮู้บ่ได้กินใส่เสื้อจักเทื่อ
เอาไปเพชรได้นี่นะ
เออตำนั้นนะคือไปกินอยู่เฮือนอีหลีตำเผ็ดๆได้พุ่นเลยกะ <gasps> ปากแตกจนจุหูด่างหูซบก็ได้ <laughs> เออบ่เข้าบ่อยู่ติไปสิเด้อบ่จัก
ไว้ส่วนรีบมากินอะมา รีบไปซื้อ
ลองแซดมันก่อน ซื้อเครื่องมานี่พากันมาทางพี่เลยนะบ่ได้ไปสิเด้อเลยได้เข้าสิเด้อบ่ได้แวะสิเด้ออีกลองสิแซดหาน้องลี่มันก่อนฮะ
ไปตลาดวะ ซื้อตลาดวะ
เออ
ตลาดเขาย้ายแล้วอ่ะยัง
ยัง
เออ
คิดนา
เออ
ยังสิย้ายอีกละ
อืม
เอากระเดียวว่ามาอันดุดอยู่นั่นท่านบ่ย้ายอีก เอ็ดคือว่าคนเข้ามาเป็นทึดๆอยู่
ไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้ก็คือน้ำตาลเนาะ
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
มื้อนี้เออูคำโซฟี่มือเฮากินได้มื้อนี้ฮับฮองเค็มแน่นอนจ้ะ
อันไปซื้อแล้ววะนี่ไปซื้อแล้ววะ กูมีเดี๋ยวอยู่กับที่กับทางเลยนะเฮือนหลังนี้
<laughs> ป่านงานเฮาเนาะ
เพื่อนที่
น้องบอมนี่ก็บ่ไปฮอดสิเดินตัดตอนตีนไก่นี่ก็
ฮะกูไปฮอดสิเดี๋ยวสันแล้วครึ่งต้นนะดิ
แล้วครึ่งตอน
เดี๋ยวครึ่งนึง
มีมุกแต่ก็
มุกบ่มีบ่ได้อยากหัวนำพวกจนปิวไปฮอดพุ่นนะบอมตอนกะตีนไก่หั่น
ไก่เดี๋ยวเขามีตีนสามตีน
ไก่พันธุ์เด้ ไก่เพิ่นก็มีตีนสามตีนหมดมึงเบิ่งไก่ไปจานไว้สิมีตีนฮอดสี่ตีนสิเด้อ
ไก่หามีตีนห้าตีนก็ว่า
ไก่วิเศษเลยอันนั้น
วันนี้เสี่ยงวิชาเดี๋ยวมือสุดท้าย
เซ็งวิชาฟิสิก
ชีวะกับ ฟิสิกส์กับชีวะ
ฟิสิกส์กับชีวะ
เกือบไม่รอด
นี่เอามาเอิกใส่ นี่มักเล่น ต้องแม่นตกกลางทางเลยมักเล่นนี่จุ่มน้ำล้างก่อน
บ่ได้อัน เซ็งม.7จักปีละ
เจ้าวะ
8 ปีแล้วบ่
7 ปีว่ะ6 ปีเออ
6ปี
เฮาเกือบถึงอีบอมมันไปใกล้พุ่น
บ่ได้เรียนหนังสือแล้วรู้สึกแปลกๆก็บางเทื่อก็ได้
รู้สึกว่าโตตื่นแต่เช้ามาต้องไปโรงเรียน
อืม
เมื่ออิดก็สิประมาณนั้นแหละเนาะบ่เฮาบ่ได้ไปโรงเรียนหั้นเนาะ
อืม
แบบเซ็งจบล่ะคล้ายๆแบบว่าคนอื่นไปโรงเรียนหมดเฮาบ่ได้ไป ตื่นเต้นอยากไปนำได้บัดนั้น
เรียนจบแฮงละยะอันนั้น
โอ้มีแต่อูคำคือสิเข้าเนาะจวดจวดจวดเดียว
อืมเขาอยู่
หม้อนี่เด้เป็นจั่งใดล่ะฟดแล้ววะ
อืมเริ่มกำลัง
ฮ้องอยู่ ยังบ่ทันฟดฮ้องอยู่
ไปรักใคร
นั่นนักฮ้องอยู่นี่ก็มีว่าต้องไปฟัง
ไปรักคนที่มีเจ้าของ โซนิเบตเด้อ
นั่งห้องเพลง
เข้าเบิ่ง TikTok ก็ออกมาออกมาแล้วก็เบิ่ง YouTube TikTok กับ TikTok TikTok กับ YouTube
เฟซเดี๋ยวบ่เลื่อนเข้าไปเบิ่งหวะ
เฟซโดนๆลิ้นบ่ค่อยลิ้นเดี๋ยวนี้
มีอัน Wi-Fi เลยเด้เนาะ สนุกสนุกเข้าเลยบัดนี้เฮา อันนี้ก็คือตอนเส้นข้าวเปียก
ว้ายตำบ่เถอะเขาเปียกหั่นแต่ว่าครึ่งหนึงซะ
คือสิแซ่บ เอิด อันพวกอีหลี่ต่ำเฮาก็ซ้ำนี้แหละบ่เนาะ
บ่เขาบ่ได้ซื้อหลายปานนี้
แม่นวะ
มันหลายเฮงใดมันเน้ออีกใด
เอ้า
แต่มันข้าวเหนียวกินได้แม่
ตำครึ่งหนึงก็ครึ่งหนึง
ตามสไตล์ตามสบายเออครับ
ตามตาย
ตามสไตล์เลย
อากาศก็เปลี่ยนตลอดบดร้อนบดหนาวอยู่
เมื่อวานนี่ฮ้อนเนาะ
เออ
มื้อนี้พัดหนาว
เป็นไข้
ลมพัดวิวๆอยู่
รู้สึกสิเป็นไข้
อ๋อปลาแดก อันนี้จี้ปลาแดกแม่จันเอ็ดหั่น
แม่น ปลาแดกอันนี้เขาเอิ้นว่าอัน ปลาแดกปลอดสารพิษเพราะมีสัตว์สัตว์มันกินได้เด้ <laughs> ถ้าสัตว์กินได้แสดงว่าคนก็กินได้
อ้อกิน <laughs> กินหอมจังพี่อูคำ
แม่นบ่ ไปรักใครไม่รัก รักคนที่มีเจ้าของ
<laughs> จริงๆนะสิมากินตับอยู่หันเอ้วคำแม่มากินตีนอยู่หันเอ้วคำ <laughs> มาอ่านกับคืนอ่ะกูเขียนผิดแล้วมั้ง
มากินตีนกูบ่มาแล้วดอกมากินตีน
<laughs> เขียนผิด
ต้มให้มันเปื่อย ให้เปื่อยมันจะแซ่บ
จึงไปเลยนะ
โอ้ย
เป็ดอันเดียว
เป็นเด้อ
ไข่น่ะ
<laughs> ต้มต้มต้ม
ค่ะต้มก็พอต้มเดี๋ยวพวกไม่ต้มกันเลยมึงดู
ต้ม <laughs> มันเอ็นเดือกัน
เฮ็ดเดี๋ยวมันบ่หมด ตุกมาบ่
ยังบ่ทันได้ยังอันเซ็ตบ่ทันแล้ว
อันตุกมาแล้วตามเพิ่มเนาะข้าวเปียกเนาะเออคำเนาะ อีฉันยังไม่กินข้าวสวยเลย
คะแนน
เบิ่งนะลูกเด้ออยู่เฮือนอยู่ศาลเด้อ
เอาสิปิดห้านอนก็ไม่จัน
ฮะ
เขาสิปิดห้านอน ว่านเหรอเออคำ
อันนั้นมันแห้วลงมันที่บางสุก
บึ้งบึ้งโซกินคือสิว่านขนาดใดพุ่น
แม่ไปก้อนพากันกินโลด
ไม่ได้กินน้ำเห่าซ้ำเนาะ
เออ
โชคดีเด้อเดินทางปลอดภัย
ปลอดภัยอยู่ดอก แม่อาบน้ำมาได้ดิไปพูดว่าอาบเลย
โลโอยขนาด
ไปพูดฮอดจากโมงหัน
โอ้ยอันรถส่วนตัวไอ้ซี่ก็ประมาณ3 ชั่วโมง
เออ
ออกบ้านไป
ตอนนี้เออผู้คำกะบีบมักนาวใส่
ใส่ทุกมือทุกอันหรอกแต่
ป้าตุกเครื่องนี่คือสิเป็นตาแซ่บขนาดเนาะเห็นไหม
เริ่มจาง
ป้าตุก
เบิ่งสังฟิตน้ำปลาแม่งสองสี่ห้าสิบ
<laughs> นับอีกนะ <laughs> นับเป็นยอดเป็นยอดอีก
ขอรู้สึกอะไร
เค็ม คันว่าเค็มก็ต้องตัดน้ำตาล คำว่าว่านก็พัดตัดน้ำตาลอีก
โอ้ยเนาะไม่ได้ว่า ก็จะเป็นใครอะไรเลย
มักนาวค่ะเดบอมคือบ่เอามา
เอ๊ะมันหนาวดีจะเงียบอยู่นี่ดิ มันหนาว
เปลือกมันเอาเปลือกมันเซอร์บักสิบ่คมบ่
ฮะ
สิบ่คม
มะนาวซี่ว่ะ
อันนี้มะนาวซี่อันนี้เปลือกมันเซอร์คมแท้มะนาว
อีกานี่นะ
<laughs> มักนาวอันนี้เป็นขี้กาขี้กาลาเด้อเป็นน้ำบ่ดีๆ ใส่อีกละ
ตึงอีกละ
ฮะ
น้ำปลา
เป็นเพื่อนนอกประเด็นเราออกอย่างไร
<laughs> ตอนนี้เครื่องของเฮาก็แล้วเนาะ
ขี้ฝุ่น
บึงปลาตอนอันนี้ตอนไก่
ยังบ่ทันเด้
ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นเอเทรถเพิ่นนี่
มาแต่อันโยน
เดี๋ยวเฮาทา
ดีแต่บ่มาแต่น้ำโมเนาะ
ต้มเดี๋ยวเฮาทาต้มตอนนี้สุกก่อนแล้วเฮาก็สิมาลวก อันนี้ก็อันลูกซีนแล้วก็ลวกผัก
กับ นี่นี่นี่
ลวกเส้นข้าวเปียก เดี๋ยวทาลวกก่อนเนาะ ยังพันสุกตอนนี้
ไปแล้วแม่ไปแล้วเอาถ้าปีอยู่หันละ
ตอนนี้เฮาก็มา
แล้วโคตร
ทาแม่จัน แม่จันก็สิไปแล้วเนาะทุกคน เอามาเกี้ยงไปนำเพื่อเมารถ
เพื่อเมารถที่บอก ไอโกะแม่จัน
อันนี้ไอ้กุ๊กแม่จันวะเออ เพิ่นซื้ออันดึกเกาะ
ซูซี่
ได้ยินแต่ซื้อฮะ
ซูซี่
เออเออได้ยินแต่ซื้อ <laughs>
เอิญซูซี่อันนี้
อันอ้ายอันตัวซื้อไก่ให้มาซื้ออันเดียวแล้วก็
ซื้อบ่อทองอ่ะ
เออนั่นละเนาะ <laughs> เขาได้ยินแต่ซื้อก็เอา บ่ฮู้คันเห็นหน้านี่ก็บ่ฮู้ว่าซื้ออันเดียว
<laughs> ส่งไปตาซิเมาเนาะ
<laughs> ตอนนี้แม่จันก็สิขึ้นรถไปแล้วเนาะทุกคน เอาแม่อีตุกบ่ได้ไปเหรอ ไป <laughs> ทองตอนนี้แม่จันบ่อยู่แล้วตามสบายเลย
เป็นการไล่ฝุ่นไปในโต
<laughs> แม่จันก็ไปแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้แม่จันขึ้นรถไปแล้วไปหานะ
แล้ว
ตอนนี้ไก่เฮาก็ตีนไก่ของเฮาก็ลวกแล้วละต่อไป
ไก่ของเฮาไก่ของเฮายังบ่ทันได้
ไก่ของเฮาก็อยู่นี่เน่อ้อมข้างนี่ต้นอัน เดียวก็ต้นมะกล้วยนี่เด้
โอ้ย
<laughs>
โอ้ จังแม่นตอนรับคอยได้อย่างดีนะห้องแมวๆซะอีก
เป็นเด้อแมวนี่ก็ได้
มันฮ้องว่ามาให้เด้อมาให้เด้อฟังเสียงดีๆแม่บอก
มากินตั้มเอ้ยถามได้เนาะ
<laughs> นี่มันมิดละเด้เออเข้าใจละสนะ
โอ้ยแมวเหรอ
อ้าวบ่แม่นแมว
เอ้า
บ่แม่นเจ้า
เจ้าซั่น
บอก
เฮาคิดว่าแมวเจ้า
เดี๋ยวแม่ อยู่เหือนนี่บ่มีหมามีแมวนะคะมีแต่แมวมาคนอื่นมาอยู่นำ
เอาละมาที่อันนั้นเด้อ
มาเพิ่นอันนั้นซั่นบ่มี
มาวัด
อ้าว
เอากระแทมาอยู่ถึงวัดมันมาอยู่ซ่องตัวแล้วตัวนึงมันตายแล้วเดี๋ยวแต่นี้
อืม
คือว่ามาเจ้าอีกก็
เอาก็เรียกว่ามาเจ้า
บ่ ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย
เอาแล้วเจ้าอันแล้วครูบาเพิ่นบ่เอาไปนะมั้ง
อ้าวบ่ขึ้นไป
มันก็เมื่อยเนาะเบิ่งท่ายางขึ้นก็เมื่อยเมื่อย <laughs> คิดว่าของเจ้าก็มาแต่ละเทื่อก็เห็นกินข้าวนำแม่จันนั่งจะงอกอยู่นำแม่จันหั่น ตอนนี้หม้อของเฮาก็เป็นเส้นนี้สุกหมดแล้วแต่ว่าหม้อบ่ฟด
No problem for me ลวกน้ำลูกเดียว
บ่ได้ลวกน้ำร้อนได้ลวกน้ำเอา
น้ำเย็น การเที่ยงกันนี่ได้กินมะข้ามมูกนะ ขึ้นฮอตต้นพวกน่ะประจันได้ข้อมะข้ามไปเด้อ บ่จำเป็นต้องข้อที่บอกเนาะ ขึ้นฮอตต้นพวกน่ะ
ตอนนี้ยังท่าลูกซีนก่อน
เดี๋ยวลวกผัก น้องแฟนหิวแห้งบ่อิ่มไหมนี่จังไง
เออเนาะ <laughs> หิวแฮงได้ทุกคน
เออลมจอยจอยนั่งใจลอยคิดฮอดว่าง
หนาว <laughs> เป็นน้องเวงกันเด้อ
จังน้อยนี่ก็ปิดฮานแลนด์นี่ ท้องทางไป
<laughs>
แม่บ่อยู่แล้วก็ปิดฮานแลนด์นี่
สิไปสิเด้อนี้เนาะ
ผู้คำเอ้ยเปิดหานเด้อเออเออเออปิดแม็กปิดลังแล้ว
บ่เรือเลยฮาน
มากตะเกียนมันเอ้ยอุขำมันเนาะต้นน้อยน้อยเป็นมากละ
เป็นก็ เป็นมากก็
แซ่บมาเฮาบ่ได้กินด้นๆแล้วก็
บ่มักเลย
จากเลยเฮาบ่ฮู้
เป็นมันยองมันยังนะ
กินแต่เปลือก
เดี๋ยวใบมันคืออันผักสะเม็กกินใบอ่อนๆมันดำๆนะ
เออ
กินกับลาบ
บ่พออันเด้อ
จางว่ะ
เครื่องยังบ่ทันเซอร์มาสีมน้ำมันก่อน
แซ่บละหน่อย
เผ็ดอยู่ว่ะ
โอ้โหดิ
บ่เผ็ดหลายอันดีแล้วกินค่อยบ่ยาก เผ็ดแห้งกินยาก
เฮ็ดคือว่าเผ็ดบ่ซูเผ็ดซะว่า
ผักบงนี่มักแบบเปื่อยๆบ่หรือมักแบบนี้
บอกเปื่อย
เออไปแล้วจ้ะ
<laughs> ได้ไวขนาด
แช่น้ำไว้ก่อน เป็นหยังค่อยแช่น้ำก็บ่ฮู้เนาะเห็นเขาแช่ติ <laughs> บ่ได้ฮู้เรื่องเด้เห็นเขาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดนำเท่านั้น
เห็นเขาเฮ็ดอยู่ห้านก็เฮ็ดนำ
แต่อยากหัวเนาะ
ตีนไก่อันนี้คือแช่น้ำก็บ่ฮู้เนาะเห็นเขาแช่คือกันนี่ก็ได้
เห็นเขาแซ่คือกันอันนี้ก็ได้ เฮาก็จับมากินคือเก่าโอ้ <laughs> แม่จันบ่อยู่นี่ต้มมี่กินแล้วแล้ว
ช่วยกับต้มมานี่
กี่ข้าวน่ะเนาะอยู่ผู้เดียวเฮ็ดจะเป็นของกินไปเพื่อผู้เดียวเนาะ
อัน
ต้มมีกินแวววับ กระเป็ดกระไก่เข้านอน
อีเมว่าอันเจ้าบ่อยู่สิเฮามาส่งเจ้าเฮามาส่งอันเจ้าอยู่อันอยู่น้องหั่นอยู่น้องอันอยู่แปะอันนาซะว่าอัน แม่เห็นอันอู้คำกับอันเดี๋ยวก็ แม่จันหั่นน่ะเข้ามาในบ้านพี่สวาสิ
บ่นะบ่ได้เข้าไปในบ้านจากบ้านมื้อนี้
เฮาว่า เจ้าบึ้งผิดคนตี้บ่แม่นอีตุ๊กกับแม่มันตี้บ่นะแม่เห็นน่ะ
อันบอมไปเอาห้องยางมาเอ้ยห้องยางสู้ไข่นะ
บ่แม่นบ่แม่น เฮาว่าบ่แม่นตี้แม่นน่ะแม่นน่ะเออฉันเฮาไปบึ้งก็เด้อเออไปบึ้งโลดบ่เชื่อความแม่แม่เห็นเขาเข้าในอี
เออบ่ได้เข้าในบ้านจากบ้านมื้อนี้
เฮาว่าอีแม่ต้องตาฟางโลดแหละ
ฮะ เออห้องยางนั่นแหละ
อันนี้นั่น โอ้เครื่องปรุงปลาเป็นตาซี่แซ่บเนาะ คนเข้าไป
อันนี้มันเยอะ
เฮาก็อีบ่อมต่ำกินแม่น้ำบ่เอก็ดิจักแม่นจังเด้อเนาะเนาะ
โอ้มีตำระบุเซน้ำใส่หมู ตำข้าวเปียก
โอ้ย
ข้าวเปียกเลือกกิน โตมาตำให้ไปกินน้ำเป็นเอบเลบ
กินผู้เดียวก็อิ่มผู้เดียวอีกนะหมดผู้เดียวอีกนะ
จับอันจับสามมาดู
ความได้กินแล้ว
สีนี้เป็นตาแซ่บขนาด
ความรู้สึกอันบอมกับยูนี่คือจะ
อุ้ย
เนี่ย
แซ่บเลยเนาะ
อยากกินได้หิวเขาเดี๋ยวบริงเขาช่วย เซ็งชิมดู
ซิมอยู่
ชิมละแม่
เบิ่งดิเก่งใจเลยได้
เดี๋ยวพวกเรา
น้ำลายย้อยอยู่ได้ห่างไปนานเงียบเงียบอยู่มีเอออูคำ
กับ เห็ด
โอ้ดองเห็ด
จาง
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 เพิ่มปลาแดกเข้าไปหน่อยหนึ่ง
เพิ่มปลาแดกเข้าไปนิด
เพิ่มเกลือเพิ่มเป็นนัวอีก
ตำบ่กินตำเข้าบ่เสื้อเกลือตำ ไม่ได้กันเนาะ
รสชาติจะเป็นจังใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่าจะอร่อยบ่มื้อนี้เอ้ยอูคำตามเฮากิน
เพิ่มเป็นหน่วยอีกเนาะ
แม็กวันแล้วนะ
<laughs>
แซ่บ
เพิ่มเดี๋ยวเพิ่มมะนาวอีก
เพิ่มทุกอย่าง
แต่มืออันหน้าไล่มือจนเหี่ยว
ใช่ว่าแต่มือเจ้ามือเฮานี่ยังแตกตลอด
อย่าโฟกัสที่ขา
<laughs>
ลายลูกรวยมาก กินบ่ข้าว กินบ่
เยี่ยมมึงก็ได้บ่เด็กก็ได้
สิแซ่บบ่สิแซ่บบ่โอ้กินแท้แล้วเนาะ กินไปเอง
เดี๋ยวเฮาจะ ตอนนี้เฮาก็เสร็จแล้วเนาะเออคำแม่นว่า
เสร็จละ
ผู้ต่ำบ่ทันได้ว่าแล้วแล้วนะเฮาว่าแล้วก็ละ เดี๋ยวเฮาจะเอา
ได้แหละไปว่านะอีกก้อนนี้กับบุฮู้เดี๋ยวได้ป่ะนี่
ไปกินอยู่พุ่น อยู่ตูบน้อยของเออคำเลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิแบ่งให้ไผเออคำ
ให้ซาลี่ ให้
ซาลี่ว่าไปว่ามาเซอรี่เซอรี่
ข้าวหอม
มักสาลี
มากสาลี ยังบ่ได้บ่งซื้อเองได้นะบ่งเอง
กินกินกิน แอบบลงมากินวะเอามานี่แอ ขอด แอ แอยันนะ
อีน้องห้า น้องอีน้องสี่
อันนี้ฮะสิ
เพชรได้สลีเพชรเฮงไหน
เป็นเฮงกระยานนะเพชรเขาบุเกี่ยว
นาน
กับบุเกี่ยว
ตอนนี้
หน้าผู้บ่าวน้อยนี่งามเนาะช่วงนี้
อะ
กำลังขึ้นบ่าวละงามนี่เนาะ
ข้าวกินสลีลองเบ้างกินได้ป่ะ
ล้างมือเด้อมันสิกินมา
เดี๋ยวเราจะลงมือกิน ตำฝีมือเอ้ยอู้คำเลย
ไป
เราจะไม่เอาบ่วงให้เขาเลยเหรอพี่
ซี
ไม่ใช้มือเลย
มก่อน
โควิดกับบยาน
แซ่บเนาะ
เออไหนแล้วล่ะ
ไปตำได้อยู่ห้านเลยอู้คำเขารับประกันเขาที่เข้าไปเป็น
ช่วยเขาจะเข้าไปกินช่วยเขาจะเข้าไปกินช่วย
ลูกค้าเจ้านึง <laughs> เขาที่เข้าไปกินช่วยได้บอกไหม
เจ๊งแต่มือแรกไม่ค้ากินเก่งโพด
เอ้ยเชี่ยวมาได้ให้กินน่ะ
อืม
กินจักหน่อย
แซ่บเนาะทุกคน
เขาเป็นตากล้องอีกละ
อูครับ เป็นตะกร้องก็อยู่อดเอา
บอกเอานี่ลูกออกคดีดู
ตำกระเปียด
ป้ามันขึ้นทางโก๊กมาลงทางปลายเหรอ
<laughs> โอ้ยสุดยอดและคนเก่งนะ ขันแม่นอีบอมนี่ได้ไปซื้อน้ำแล้วแหละซักยาก็ลดขึ้นทางกกลงทางปลาย
อะไรอย่างซ้ำซุมือนี่เอ๋ยว่าเฮาขึ้นต้นมังนำเฮาตก
ไม่ล่ะ
เออ ตกในคอกงูซะอีกนะ
ความอยู่ลาบ่เป็น
ก็มึงขึ้นก้นกูละบอกฉันอยู่ลาบ่เป็น
บ่ก็บ่ได้ขึ้นก็
มึงจ่ายมึงโป๊ถึง
เฮ็ดหวะ
บ่เพชร โอ้เพชรจะมันพอ
อีน้ำคิงนี่บ่มีสิทธิ์เผ็ดเลยน้ำคิงนี่ กินเผ็ดเก่งขนาด
บัดอีหมองมันคือบ่กินเผ็ดเนาะ
ฮะ
ว่าบัดอีหมองคือว่าบ่เห็นกินเผ็ดว่ะ
อาจจะใช้มือเลยนะ
<laughs> ลิบ เป็นตากล้องนี่ต้องอดทน
อดทนกับการกลืนน้ำลาย
อดทนการกลืนน้ำลายเบิ่งเพิ่นกินได้สองมือเฮากินได้มือเดียว อันนี้ก็คือตอนใส่ตอนไว้ตกๆ <laughs> แซ่บหลายเออคำตำให้มัน แม่จันนะเนาะฟ้าจะไปเนาะยังบ่ได้กินน้ำเฮาซ้ำ
มาเนี่ย
บ่ไปมันจะไปลงมันอยู่กี่รถวะ
คือว่าก็บ่ไปรถแล้ว
ขี่รถก็บ่มีรถละ
เดือ ในวงใจช่วยๆเนาะ
มื้อนี้น้องตุ๊กเนาะแชทหาบ่ทันบ่ตอบก็เลยว่าน้องตุ๊กบ่ได้มา
ไปเอาขี้งัวเหมือนเดิม
กระดูกก็จะได้ยินนี่แหละ
เฮาก็เลยว่าได้กิน3คนเฮาน้องลี่ก็บ่มาเนาะมื้อนี้ น้องตุ๊กก็บ่มาแชทหาน้องตุ๊กบ่ทันตอบ เฮาก็เลยว่าตำอันนี้แล้วละกินก่อนน้องตุ๊กซะ <laughs> บ่รู้ว่าน้องตุ๊กสิทันมาบ่
เพื่อสิพาพอดีหมด
<laughs> เดี๋ยวน้องยูจะขอตัวกินก่อนเนาะเพราะว่าเอ้ยอู้คำกับน้องบอมกินได้2มือน้องยูบ่ถนัดกินมือเดียว <laughs> แซ่บบ่เอ้ยอู้คำ
แบบ
เพิ่นจะไปว่าบ่แซ่บฝีมือตัวเอง <laughs> จางน้ำ
<laughs> ฝีมือตัวเองเนี่ยนะ ทุกคนตอนนี้ก็หมดแล้วเนาะเหลือแต่
เหลือแต่ถ้วย <laughs> กับน้ำ
<laughs> เหลือแต่ถ้วยกับอันนี้ก็อันนี้แม่นมักเอิก
โอ้ย ต้มเอิกกับเล่น
ตอนมักเอิกบ่มีเพื่อได้กิน <laughs> อิ่มบ่มื้อนี้นะ
บ่มีเพิ่นกินบ่มัก
อืม
อิ่ม
อิ่ม
อิ่มบ่เด็กน้อยนะ
อิ่มน้ำ <laughs> แล้วเฮาก็
<laughs> อิ่มน้ำ
มาหาเอื้ออูคำมื้อนี้พาเอื้ออูคำมากินตำตีนไก่นั่นเองเนาะ <laughs> ได้ว่าบ่หมดได้ตำตีนไก่มื้อนี้นะแล้วเฮาก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าอิ่มแฮงตอนนี้แล้วก็ฝากให้เอื้ออูคำฝากซองเนาะ
ฝากทุกคนติดตามซองน้องอูและก็ซองน้องแฟดบอมยูเด้อฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เด้อตอนนี้รู้สึกคือสิบ่สบายเนาะมันย่องมันแย่งกันเดี๋ยวมื้อนี้บ่ได้เอาคลิปลงอะไรบ่มีคลิปลงบ่ได้ไปอัดคลิปอันนี้
เนาะ มื้ออื่นเช้าดิซั่น
ฮะ
มื้ออื่นเช้าดิ
โอ้ยมื้อเช้าไม่ได้
ตื่นมาก็มานั่งเอากล้องมาตั้งไว้ตอนนี้แม่จัดปุ๊บอยู่เนาะก็จะกินข้าวกับมี
นะสิเป็นแนวนั้นแหละกินกับมี่แน่นอน
แล้วเราก็สิขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราให้คลิปต่อไปเด้อ
แม่นจักหน้อยเด้อกับสิปิดฮานละ
เข้านอน
เมียนเหือนเมียนสานกันไปไกลๆละอัน แรงไปต้อนตุกมานอนนำ
ยานดิเนาะ
ตุกเฮ็ดเวียกเหือนแล้วกัน
<laughs> แล้วเราก็จะขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย